สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด ดอนทอยอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายหัดเสร็จไปเลาะ พาไปเลาะเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่ง ราคางัวสอบถามเบิ่งราคาวัวค่ะพี่น้อง อยู่ตลาดดอนทอย ตลาดดอนทอยเปิดทุกเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตลาดเช้าผู้ใดสิมาซื้อมาขายไก่มาแต่เช้าอย่ามาสาย เดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง สอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้า วันจันทร์อยู่ตลาดดอนทอยเพิ่นซื้อขายกันแบบใด ราคาเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหัดสิพาไป เบิ่งพี่น้องไปถามเบิ่งราคา เบิ่งบรรยากาศซื้อขายพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นซื้อขายกันอยู่ในตลาดดอนทอยของเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ โซนนี้สิเป็นโซนทางงัวพี่น้องโซนทางควายก็สิอยู่อีกโซนทางใต้พู้นพี่น้อง ในห้อยเพิ่นว่าควายหลายหลายแต่ว่ายายหัดบ่ทันได้ย่างลงไปเบิ่งพี่น้อง ยายหัดพามาเลาะเบิ่งทางงัวซะก่อน เดี๋ยวยายหัดสิพาถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถามเบิ่งราคา
ดำเม็ดขาวเม็ดแดง ฟังเขาครับ
จับอยู่นี่เปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะ
14,500
14,500ตัวลาบอกหรือว่าสองตัว
สองตัว
สองตัวสั่นพี่น้องสองตัว14,500ว่าซั่นสองตัวมันเด้อพี่น้อง อ้าวจะเป็นหลายเนี่ย
เท่าไหร่ขาย ตัดตัวถึกได้ไหมซื้อให้ตัดตัวถึกกูบอกตัวเมีย
วงบรรยากาศซื้อขายรถพี่น้อง
เอารอด5,000ลงมานี่
โอ้ยบ่ได้ขาย
บ่อย
บ่ได้ขายดอก
มันยาก เท่าไหร่เท่าไหร่มึงเสียขายเนี่ย มึงสิขายเท่าไหร่ เอาก็
5,000มันก็บ่ได้เลยหรอก
ได้มึงสิขายไป ซื้อให้นี่มันคือความดีเลยกูจะไปสมงัวเมียกูนี่
สองตัวได้พี่น้อง
เออ ไปไป
14,500ว่าซั่นต่อรองได้บ่เนาะนี่เนาะ
ดูไงแล้ว
ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้อยู่ว่าซั่นขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061
061
107
ฮะ
107
107
0561
0561สนใจโทรหาหอยหยังเนาะจ้า
ครับ ชวนเอาซะมาแล้ว
นี่พี่น้องสนใจโทรติดต่อในหอยได้เลยได้อจ้า งามเนาะหนังมันหนาเนาะ
17
หนังมันหนาดีไหม
คือว่าได้ขายดีเด้
เพิ่นขายเท่าไหร่ก็17
ตัวแล้ว
เพิ่นซื้อขายกันแล้วพี่น้อง17ว่าซั่น
คือตะกี้บ่แพงแล้วซื้อมือนี่แพงอยู่แล้ว
หนังมัน
แล้วก็อีบูซื้อเลี้ยงนี่แหละ ตะกี้เราไว้เศร้ากลัวกับซื้อเลย เศร้าสามเศร้าสี่ซื้อแล้ว
ตัวนั้นเดซัน ตัวนั้นเดซัน
บ่ทันขาย
ของไผ
ของเจ้าเดียวกันแล้วมั้งแม่นบ่
เจ้าเดียวสองตัวสองตัวเจ้าเดียวกัน
จับบ่ได้อันนี้
ตัวนี้เขาจะเอาแล้ว เออ เปิดเท่าไหร่ครับอันนี้
บ่ได้เปิดบ่ได้ปิด
บ่ได้เปิดปิดเลยแม่นบ่
ปิดแล้ว
โอ้ยเพิ่นปิดแล้วพี่น้อง
ผมซื้อ17ปลายแล้วผมจะไปเลี้ยง
บ่ งามเนาะหนังมันหนาดีไหม
ตัวนี้เพิ่นว่าเท่าไหร่13 14บ่ตัวนี้
โอ้
พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ดอกงัวพ่อเขา
เออ หนังมันหนาดีอยู่เนาะ
ผมซื้อน้องเขาตอน17
ซื้อน้ำเขา17
เขาให้อยู่กำไรอยู่ของบ่ได้ขายผมเดี๋ยวบ่เลี้ยง
โอ้ เขาให้กำไรแล้วแต่ว่าหังบ่ขาย
ขายเขาซื้อไปเลี้ยง ที่แรกเราว่าเสียวตัวนี้
ก็เอาไปเป็นคู่เลยสิ
ให้บ่มัน
ยังมีคู่ไหม
ง่วงอยู่กันอยู่แต่ว่าจักกันอยู่แต่ว่า
ว่า
คนกำลังกดเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
12แล้ว
อยู่ไสล่ะเจ้าของเรา หาเลาะ
โอ้ยเราไปหา
งามงามเลยพี่น้องมันตกงามไหม
ว่าซื้อเกิน12ไปจังสิขายว่าซั่น
เออ
ตัวนี้เด้เพิ่นห้องเท่าไหร่
อะไรครับ
ตัวนี้
14ว่าซั่น คือไปเฮ็ดเนื้อบอกคือจังได
ครับมันก็ที่เนื้อนั่นนะแบบนี้
มันจะเป็นเนื้อ
โอ้ยงามงามงัวสองตัวนี่ หอยเพชร
8,500
ตัวละ8,500พี่จักตัวใครอยู่นี่ สามตัวนี่
สามตัว8,500ตัวนั้นละ16ตัวนั้น
โอ้ตัวนี้ตัวละ8,000สามตัวนี่8,500ราคาบ่หอดหมื่น พี่น้อง ตัวละเด้อพี่น้องเด้อตัวละ8,500นี่สามตัวตัวใหญ่นั่นเท่าใดก็16
ต่อรองได้
นี่พี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้16แต่ว่าก็ต่อรองได้ว่าซั่นของหอยเพชรพี่น้อง16ต่อรองได้แต่ว่าสามตัวนี่8,500ต่อรองได้บ่จ้ะ8,500ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ สามตัว สามตัวตัวละ8,500
สูงงามเลยเหรอ เจ๊มันสูงงามเลยเหรอ
116
สูง
ตัว บักเก้านะนะ ตัวสวยๆพี่น้อง ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้องมีตัวเดียวนั่นละหอดหมื่นน่ะ ตัวอยู่ท้ายหมู่น่ะ16ตัวนี้8,500เนาะหอยเนาะ
ตัวนึงอยู่วันไหนไก่
อนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
085
085
696
696
1173
1173สนใจโทรหาหอยเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้อง8,500ตัวละเลือกเอาเลยพี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ
นี่เก้าหลักล้านเนาะ
เพราะว่า
อ๋องาม
ตอนนี้มันสิเท่าใด
จากแล้วแต่เก้าหลักล้านกล้วยนี่เดี๋ยวนี้มันสิเหลือเท่าไหร่บ่
งามเด้ สีงามพร้อม
ใช่รูปใช่ได้
ได้เลยนี่ดิ
แต่เก้าหลักล้านเดี๋ยวนี้มันสิเหลือเท่าไหร่เหลือว่า 990,000นี่บ่
เออนี่สวยๆเลยนี่ ปวด <laughs> เออหน้าตาสวยพี่น้อง เบิ่งหน้าตาพุ่นเด้อ
หน้าตาก็ดี ลูกรอเฮ็ดใบมาเงินแม่บาย ซื้อเหล้ามาพร้อม
รูปหล่อพุ่นว่ะ งามงามงาม
บ่รู้บ่คือลงสร้างดอกบาย
บักใหญ่จักของไผได้ล่ะ
แต่เก้าขายเป็นล้านหมดแล้ว
งานแล้วพากันเบิ่งซื่อ
เดี๋ยวนี้จะ
มันงามแล้วพากันหุ่มตัว
มาสูงว่า160พุ่นซะ
จักของไผราคาเท่าใดบ่นี่เนาะ
159
ฮะ
สูง159สูง159
เป็นควายพอพันธุ์ในพี่น้องงามๆ
ครับผมซื้อแล้วครับ
159ดอกมันบ่ได้สูงกว่าควายเนาะ
เนาะบ่ฮอด
10ยังหลายฮะ
บ่ฮอด
แต่ค่อยยังอัน ร้อยอัน
ประมาณ 148
59ผมก็ยังท่วมตั้งหลายแล้วเลย48
145เนาะสิอยู่ว่างนี่145ความสูงพี่น้อง ควายสิอายุบ่ทันได้แก่เนาะ ควายอายุบ่ทันได้แก่ได้นี่ แต่ว่าหั้นสิทับได้แล้ว
สมได้แล้วล่ะ
สิเตี้ยก็บ่เตี้ย
พอกระเทิน
เอ้ย สิสูงก็บ่สูง แต่งาม <laughs> งามเป็นตาฮัก ยายต้อยเปิดราคาเท่าใดนะจ้า11,500พี่น้องนี่ ของพ่อต้อยอากาศ <laughs> 11,500พี่น้อง 11,500ว่าซั่นนี่ งามงามอยู่เด้พี่น้องมันเกี่ยว งัวโค้งพี่น้องงัวโค้ง เป็นแม่แยกลูกเนาะพ่อเนาะ เป็นแม่แยกลูกเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้บ่จ้ะนี่
ได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้หาต่อเฮิงปานนั้น
เออ พี่น้อง เป็นงัวเพิ่นงัวตกน้ำเลี้ยงพี่น้อง ยามนี้หญ้าบ่อึด ราคาพ่อใหญ่ต่อยว่าต่อรองได้ว่าซั่นคุณหนูขอเบอร์ติดต่อหนะจ้า
061
061
047
047 9033สนใจโทรหาพ่อต่อยเด้อพี่น้องเด้อกันผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยง ไปใส่หญ้าก็ได้พี่น้อง สนใจโทรหาพ่อต่อยได้เลยจ้า เนี่ย เอาลายเสือมาแต่ทางใดบ่ ลูกคือบ่ลายคือแมง <laughs>
นี่เจ้าเลยนะถามเรื่องคนแรก
แม่นบ่ว่า ทีมงานอากาศพี่น้อง
มีแต่เจ้านี่แหละถามผู้อื่นบ่มีเลยถาม
ยายหำในสองห้องยายหำเบิดแล้วบ่
น้ำกันนี่แหละ
น้ำกันนี่บ่
ก็สิพากันอยู่ห่ำต้อย
<laughs>
ห่ำต้อย
มองเงินเท่าไหร่
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
หลายๆบ่ได้บ่
รุดหลายบ่ได้ครับรุดพ่อคารถคาล่างซอยกัน
<laughs> เท่าไรก่อเพิ่นว่าเท่าไรก่อ 7,000 โอ้ 7,000นี่ยังต่อได้แม่นบ่ โอ้ 7,000นี่ยังต่อได้อยู่พี่น้อง <laughs> ลดค่ารถแล้วว่ะ
รถเขารถจักพัน บ่รถเขารถจักพัน
อืม
รถจัก2,000บ่ได้บ่หำทรมานฟาร์ม เอารถแล้ววะเอาไปคู่กันนะว่าไอ้ ทรมานฟาร์ม
นี่ตัวละ7,500ล้วน
<laughs> บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง ตลาดดอนทอยอำเภออากาศอำนวยเปิดทุกเช้าวันจันทร์พี่น้องงัวก็มีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า มันหังบ่เห็นเจ้าของบ่พอสิได้ถามพี่น้องบ่พอสิได้ถามราคาตัวงามๆก็มีอยู่ <laughs> มันบ่เห็นเจ้าของ แบบว่าเขาเจ้า ผูกไว้เขาเจ้าก็ย่างรอคือกันนั่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายหาสิพาลงไปเบิ่งทางควายพี่น้อง บรรยากาศซื้อขาย เพิ่นก็ซื้อขายกันดีอยู่พี่น้อง ตลาดดอนทอยเปิดทุกเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องอยู่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวยายหาสิ ย่างไปเลาะเบิ่งทางควายก่อน เออแม่ลูก แม่ลูกลูกโตผู้ของไผเนาะ มันบ่เห็นเจ้าของพี่น้อง ตัวงามงามงามๆก็มีหลายอยู่พี่น้องแต่มัน บ่เห็นเจ้าของ มาทางควาย เดี๋ยวยายหัดสิพาไปรอเบิ่งพี่น้องโซนทางควายตลาดดอนทอย อำเภออากาศอำนวย ป้าหลายคักพี่น้องหลายคัก นี่เวียดก็มาอยู่ตัวนี้นึกว่ามันบ่มา เวียดนามเขาอยู่พี่น้อง ป้า มันบรรยากาศซื้อขายลูกพี่น้อง เดี๋ยวยายหาพามาเลาะชมนะพี่น้องเนาะ เลาะชมบรรยากาศซื้อขาย ควายตลาดดอนทอย สีส้มเดียวกันนะพี่น้อง ส่งเดียวกันนี่ หมายความว่าจังไดส่งเดียวกันไปว่า เขาเจ้าตัวว่าจักเจ้าของเขาเจ้าไปใส่เดี๋ยวถามเมืองเวียดก่อนได้เยอะไหม10 ตัว เวียดนามเพิ่นได้10 ตัวสั่นมึงดูมีแต่ตัวอ้วนพี่น้องเขาเจ้าซื้อบ่ได้ตัว อันนั้นได้มีแต่ตัวอ้วน บ่ว่าตัวผู้ตัวแม่เขาเจ้าซื้ออยู่พี่น้องซื้อเบิดนั่นแหละแต่ว่ามันนั่งเขาเจ้าหาแต่ตัวอ้วนเนาะ กำลังเอาขึ้นรถพี่น้อง ป้า น้อยๆนี่เท่าไดละยายสิทธิ์
3,500ว่าซั่น
3,500ตัวผู้ติ ผู้หรือแม่ ตัวแม่ 3,500ป้าพี่น้อง งามงามสีมันไหม สวย
พอซื้อเนื้อ
พ่อซื้อเด้ มันออกนมแล้วไปนี่
บ่แล้ว
ฮะ
เขาบ่มีหยังสิไปเฮ็ดเพิ่นเนื้อเพิ่นนี่
บ่ โอ้
สิบ่อันนี้เด้เพิ่น
โอ้มันเฮ็ดอันนั้นแท้ คันมีอันงู ควายตัวอัน แม่เนาะก็เอาไปเลี้ยงไว้เนาะ มันงามอยู่เด้ข่อยว่า เป็นพวงเลยเด้อพี่น้อง ไปใส่นอจ้ะนี่ ไปขอนแก่น เนี่ยพี่น้องคนจะเอาไปลงขอนแก่น ยัง ทีมงาน เบียร์เรวัต ทีมงานเบียร์เรวัตประสันพี่น้อง ป้าเพิ่นเอาแต่ร้อยใหญ่ๆเลย งามๆไปขอนแก่น